แล้วว่าทุกคนน้องดูแลลูกเจ้าคอยดีจริงชีวิต ลูกเจ้ากูกำนี้ไปเสียดายบ่รู้ไม่ดูแลเลย ต่อไปนี้ก็ปัญหาบ่รู้ที่กูจะจัดเดือน ไอ้พุ่น
นะเจ้ากากากันใจไหวกันรอดแล้วปุ๊บ ไอ้ลูกว่ายิ่งรุ่นไปไหน
ต่อไปนี้กว่าใจป่าหนูเดินทางมาแต่งงาน ทีนี้กูจะลงโทษมึงในฐานะมึงดูแลลูกกูไม่ดี กูจะให้เมียมึงแต่งงานเป็นเจ้าเจ้าแทนลูกบ่าวลูกเจ้ากู ให้เมียมึงแต่งงานออกว่าใจป่าหนูแทนลูกเจ้ากูกันใช่ไหม กันใช่ไหม
ไม่รู้ยายแต่งปลื้นนี่กับแหลกกองผมไม่โยมมันปลีดอยู่
ตัวเองโยลอยตายโอ่งเลยแน่เปรตแล้วแต่กูไม่เอาก็จำก็มีเอาในโยเปรตปันนาในใดพวกที่ก็ไม่ว่าในผึ่งเป่าบาได้ได้วันแต่แต่เมาเปรตเราอีตายโอ่งเลยตามอะไรตายประจำเกิดจนเลือเปรตไร้กาเติมโลกาใจได้แต่ไม่จำว่าตามตื้อโยเปรตเปรตเจกุตุลาได้
ไปเอาเอาไปจะตัด ไม่ไม่แล้วกับปนั้น กูแลมนักเมียเราปนตี ตอนนี้แต่งงานปลื้อกับกว่าใจละเมียผมตันแลทำปาบก่อนอันวัวโลกมันที่มาอยู่นั้น
ให้ตั้มมาเพื่อกองรู้อย่างมึง